สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโต แม่หมอหัวโตโตแม่หมอที่มีพลังงานออร่า พลังงานแห่งความสุขแห่งข้อคิดดีๆให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาทุกนาทีเลยนะคะ เมื่อคุณเศร้าให้เข้ามาในช่องเรา คุณจะได้ thinking positive thinking ให้กับทุกๆคนนะคะ positive thinking ก็คือพลังงานบวกๆนั่นเองนะคะทุกคนขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ ขอบคุณคนที่น้อมรับกดไลค์กดแชร์นะคะ และที่สำคัญคนที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากให้ Super Thanks อยากให้ Super Thanks แม่หมอก็ให้ได้นะคะ ทุกคนจ๋า เอาละค่ะนะคะ ค่ำคืนนี้ใครนะคะ ถึงบ้านแล้วก็ฟังแม่หมอเพลินๆนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ถึงก็ฟังแม่หมอไปแล้วก็อารมณ์จะได้เย็นๆขึ้นนะคะนะคะ มาค่ะวันนี้นะคะ เรายังไม่ตั้งชื่อแรนดอมนะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้ไพ่นำทางเนาะนะคะ เอาละค่ะ มาค่ะนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ เลยเมื่อวานนี้นะคะ เป็นไงบ้างนะคะ วันแม่เนาะ เมื่อวานนี้เราก็จะมาทำนะคะ วันไหนก็รักแม่ทุกๆวันนะคะ ทุกคนมาค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ มาดูตัวตนของทุกคนก่อน ขอให้ไพ่นำทางในสิ่งที่ดีนะคะ ความสุข ตึงๆ แค่ความสุขนะคะนะคะ ความสุข ความสุข หนึ่งถ้วย คุณจะมีความสุข คุณอยากได้ความสุข แล้วคุณจะเจองานที่ท้าทายนะคะ งานที่ท้าทายจงชอบงานที่ท้าทายนะคะ ทุกคน เพราะการที่เรามีงานที่ท้าทายมันเหมือนเป็นการทดสอบฝีมือเรา ให้เราแบบว่า ถ้าเราชนะเหมือนเราทำข้อสอบอะ เวลาเราสอบ final ใช่ไหม มันก็จะแบบว่ามันมามีความท้าทายยิ่งเป็นข้อสอบแบบอัตนัยข้อเขียนอย่างเงี้ยทุกคน มันก็ยิ่งจะมีความท้าทายมันได้แบบใช้ระดมความคิดใช้สมองเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน นะคะ ที่บ้านใครฝนตกไหมคะ บอกได้นะคะ นะคะ มาค่ะนะคะ แล้วนะคะ ตอนนี้ณขณะนี้ ตัวคุณคนที่เข้ามาดูแรนดอมเป็นอย่างไรมั่งคะนะคะ ขอดูตัวตนของทุกคนก่อนนะนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ทั้งการงานการเงิน อุ้ย สี่ ห้า นะคะ บางคนเศร้าโศกเสียใจ รู้สึกผิดหวัง ไปรู้สึกผิดหวังท้อแท้ทุกสิ่งทุกอย่าง ห้าถ้วยนะคะ หมดสิ้นอะไรตายอยากใช่ไหม ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าหมดอะไรตายอยากใช่ไหมคะ สิ้นหวัง หมดหวัง ท้อแท้ ทุกอย่าง สิ้นหวัง หมดหวัง ท้อแท้ สิ้นสูญ ใช่ไหมคะ อะไรที่มันแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณ คุณต้องลุกขึ้นมานะคะ คุณยังมีใครหลายๆคนนะคะ เป็นห่วงคุณอยู่นะ อย่างน้อยคุณก็มีแม่หมอคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนร่วมทางกับคุณนะ ถ้าคุณไม่มีใครนะคะ ให้คิดว่ามีแม่หมอเป็นเพื่อนร่วม ร่วมทางกับคุณ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะนะคะ สเตน เห็นไหมลุกขึ้นมาสู้นะคะทุกคน ถ้าคุณท้อแท้คุณหมดหวังหรืออะไรอยู่ ให้คิดว่าเฮ้ย อย่างน้อยก็มีช่องแม่หมอความสุขหัวโตนี่แหละ เอ้ย ความสุขทาโร่นี่แหละค่ะนะคะ เป็นคนที่ช่วยปลอบประโลมคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณจะลุกขึ้นมาสู้ได้ คุณมีความนะคะ นี่คือตัวคุณ คุณเก่งขนาดไหน คุณเดินมาถึงจุดนี้แล้ว มันมีโอกาสให้กับคนที่นะคะ มีความหวังเสมอ โอกาสจะไม่ให้คนที่ท้อแท้ หดหู่ สิ้นหวัง แต่โอกาสจะให้กับคนที่มีพลังนะคะ ที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถที่หลากหลายนะคะ ถ้าคิดอะไรไม่ออก ให้เข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ แล้วคุณจะคิดออกนะคะ ถ้าคุณหาปัญหาไม่ออกนะคะ หาทางออกไม่ได้ ให้ลองไปปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดู ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่คุณ เจ้านายคุณ ถ้าคุณทำงานบริษัทราชการหรืออะไรก็ตามนะคะ ทุกปัญหามันมีทางออก จงมองทางออก ให้จงมองทางออกในทุกๆปัญหานะคะ ปัญหาวันนี้ปัญหาใหญ่เข้ามา ปัญหาธรรมดาก็ตกล่วงไป เดี๋ยวอีกสักพักความสุขก็จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในทุกๆวันเราต้องปรับตัวให้เข้าได้กับทุกๆปัญหานะคะนะคะ บางคนไม่มีปัญหาเรื่องงานก็มีปัญหาเรื่องเงิน ไม่มีปัญหาเรื่องเงิน ก็มีปัญหาเรื่องความรัก ไม่มีปัญหาเรื่องความรัก ก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวอยู่ดีนะคะ ทุกวันเราเจอปัญหาทั้งนั้นแหละค่ะ คุณกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ปัญหาคุณกำลังตัดสินใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างอยู่ คุณไม่กล้าตัดสินใจใช่ไหมคะ คุณลังเลอะไรบางสิ่งบางอย่าง เฮ้ย จะไปทางนี้ดีไหม จะไปทางโน้นดีไหม คุณยังลังเล เหมือนคุณไม่กล้าตัดสินใจ สมมุติว่านะคะ ว่าคุณน่ะรู้สึกผิดหวัง ท้อแท้กับอะไรบางอย่าง แต่คุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ ใครๆก็ชื่นชมคุณ แต่คุณน่ะยังมีความลังเลว่าจะไปต่อกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังตัดสินใจอยู่ ซึ่งคุณตัดสินใจไม่ได้ รักในสิ่ง สิ่งนี้ก็รัก คนนี้ก็รักนะคะ มีสองทางให้เลือก ทั้งสองทางคือทางดีๆทั้งนั้น แต่นะคะ ทาง ทางแรกมันอาจจะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ มันก็จะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะคะ มันก็จะตรงตรงตรงไปเรื่อยๆ แต่ทางที่สองของคุณ มันจะมีขรุขระ บาดแผลที่บาดเจ็บบ้าง ไม่มากก็น้อย แต่เส้นชัยมันจะหอมหวานมาก แต่เส้นทางที่หนึ่งของคุณ คุณก็จะอยู่ใน สมมติว่าเป็นภูเขาใช่ไหม คุณก็จะไม่สามารถขึ้นภูเขาได้ทางที่หนึ่ง แต่มันทำให้คุณมีความสุขตลอดชีวิต นะคะ แต่ทางที่สอง มันอาจจะขรุขระมีทุกอย่าง คุณจะเจออุปสรรคปัญหามากมายนะคะ แต่เมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้ว ความสำเร็จของคุณจะหอมหวานมากนั่นเองนะคะ เราคิดว่าแบบนี้นะ คุณกำลังตัดสินใจกับเบื้องสิ่งบางอย่าง แต่เราไม่รู้หรอกว่านะคะ นี่คุณมา มาถามคำตอบกับแม่หมอแน่เลยนะคะ มาถามคำตอบจากไพ่ แล้วคุณจะมีความสุข จงเลือกในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณมีความสุขมากที่สุด นะคะ สิ่งไหนที่มันเป็นความสุข นะคะ สิ่งไหนที่มันเป็นความทุกข์เราเรียกว่าจุดเปลี่ยน สิ่งไหนที่มันเป็นความสุขเราก็คิดว่ามันคือความสุขนั่นเองนะคะ <laughs> มีแต่ได้กับได้อะค่ะนะคะ มีแต่ได้กับได้ค่ะนะคะ มาค่ะ นะคะ ต่อเลยค่ะนะคะ ความสุขนะคะ คุณจะมีบริวารมากมายนะคะ เส้นทางของคุณไม่ว่าทางไหนเส้นทางที่หนึ่งหรือเส้นทางที่สองมันก็ ชัยชนะเหมือนกัน แต่เส้นทางที่สองเราคิดว่า มันอาจจะมีอุปสรรคมากมาย แต่คุณจะเลือกหนึ่งหรือสองก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ เราไม่สามารถตัดสินใจได้ แต่ทุกทางมันคือทางแห่งความสุขของคุณอยู่ดีนะคะ The Death นะคะ The Death นะคะ มันจบแล้ว คุณได้ตัดสินแล้วนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณได้รับคำตอบจากของแม่หมอแล้ว ไพ่ The Death ขึ้นมาเฉยเลยนะคะ ไพ่ The Death หมายถึงว่าการจบนะคะ การจบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณได้ตัดสินปัญหาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ แล้วนะคะ ขอโทษค่ะ การงาน การงานคุณ คุณมีปัญหาเรื่องงานแน่เลย เนี่ยค่ะ ปัญหาเรื่องงานแล้วปัญหาคิดไม่ตกว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ แล้วคุณก็ตัดสินใจเดินต่อ ให้ดวงชะตาพาไปนะคะ ให้ดวงชะตาพาไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสามเซน อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ ดู เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้วิชาของตัวเองนะคะ ที่มีอยู่สร้างสรรค์นะคะ คิดวิเคราะห์นะคะ ในไพ่แรนดอมของแม่หมอ อย่าเอาไปใช้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าแรนดอมมันคือทั่วไป ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่แรนดอมที่จะตัดสินคนคนหนึ่งได้ ชีวิตของคนคนหนึ่งได้ ถ้าตัดสินแบบนั้นก็คือบาปนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะบาปไปด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ การงานของคุณนะคะ จะพุ่งทะยานนะคะ มันจบแล้วค่ะ สิ่งคุณได้ thinking ชีวิตคุณจะโอกาสคุณจะสดใสไหมนะคะ อุ๊ย ทุกคน ทุกคนเราขอโทษนะคะ เราขอโทษจริงๆนะคะ บางทีที่เรากรี๊ดขึ้นมาทุกคน ถ้าเราไปเห็นหนึ่งเหรียญเนี่ย ทุกคนสังเกตไหม ถ้าเราเห็นหนึ่งเหรียญเมื่อไหร่เราเปิดได้หนึ่งเหรียญเมื่อไหร่เราจะกรี๊ดแรงมาก เพราะมันคืออะไรคะ มันคือโชคลาภที่ได้มาแบบฟลุกๆ สมมุติว่าคุณคิดว่า อ่ะ คุณไปสมัครงานนะคะ คุณคิดว่าจะได้เงินเดือน ห้าหมื่น แต่คุณได้มา เจ็ดหมื่น อย่างเงี้ย นี่คือโชคลาภแบบฟลุกๆนะคะ ได้ขึ้นมาตั้ง สองหมื่น อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่านะคะ คุณไปขายที่นะคะ ขายที่คุณจะได้ที่เนี้ย สองล้าน แต่อยู่ดีๆ มันเป็นทางดำ คุณได้ ห้าล้าน แบบเนี้ย นี่คือโชคลาภ คุณ โชคลาภมาจากงานนะคะ โชคลาภมาจากงานนะคะ ตัวเองมาจากงานเลยนะคะ นะคะ มีงานนะคะ แล้วก็บางทีคุณอาจจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะ เราไม่รู้เหมือนกันว่าโชคลาภนี้คุณอาจจะได้ ลอตเตอรี่ตอนนี้ก็ยังไม่ออกไม่ใช่หรอ เออไม่เป็นไร เราไม่มุ่งทางนั้นนะคะ เดี๋ยวแบบว่าแม่หมอพามุ่งไปทางนั้น เดี๋ยวทุกคนนู่นนี่นั่นนะคะ มาค่ะ เมื่อคุณเห็นนะคะ มันจะเกิดขึ้นกับคุณเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ถ้าคุณอยากให้มันเกิดนะคะ มาจ้ะ ว้าว ความคิดมากคิดเยอะนะคะ ความคิดเป็นกังวลนะคะ เนี่ยค่ะ คุณมีความเป็นกังวลลังเลกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในนี้นะคะ คุณรู้สึกว่านะคะ มีปัญหากับญาติ ใช่ไหมคะ ความกังวลเรื่องกับญาติแน่เลย เรื่องงานนะคะ กังวลเรื่องงานนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คือความกังวลคิดไปเอง คิดไปเองเดี๋ยวเป็นโรคประสาทนะ เดี๋ยวเป็นโรคไมเกรนนะคะ ไม่ต้องคิด เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะที่รักขา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พูดแบบนี้ พูดซ้ำๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป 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 ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะไม่ทำให้ตัวเองเศร้า ถ้ารู้สึกว่าเศร้าออกไปข้างนอกนะคะ ไปเดินแอร์เย็นๆนะคะ ที่มีผู้คนมากมาย แล้วก็มองคนนู้นมองคนนี้ แล้วคุณจะมีแรงบันดาลใจ แล้วคุณจะสบายใจขึ้น นั่นเองนะคะ The Wheel of Fortune ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ชีวิตคุณได้เปลี่ยน มันขึ้น The Death แล้วขึ้น The Wheel of Fortune แล้วที่รักค่ะ ดวงคุณเปิดแล้ว ดวงเปิดแล้ว ดวงเปิดแล้ว มีโชคใหญ่นะคะ มีโชคใหญ่ ดวงคุณเปิดแล้ว The Wheel of Fortune นะคะ นี่ค่ะขึ้น The Sun ขึ้นมาอีก ฉันจะร้องกรี๊ดเลย ฉันจะกรี๊ดเลยนะ The Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตาของคุณได้ผลัดเปลี่ยนนะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ถ้าคนที่ยังไม่หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ ให้ตามที่แม่หมอบอกนะ ที่แบบว่าใส่เสื้อผ้าเก่าๆ ที่คุณไม่ได้ใช้แล้วอ่ะ ทั้งข้างนอกข้างในนะ แล้วก็นั่ง นั่งรถข้าม ถ้าคุณอยู่กรุงเทพข้ามแม่น้ำพญาหรือว่าข้ามคลองตรงไหนก็ได้ ข้ามคลองก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ คุณเอา เอา เอาเสื้อผ้าใหม่ไปด้วยนะ แล้วก็ทิ้งเสื้อผ้าเก่าอ่ะ ไป ไปห้างหรือไปวัดก็ได้ แต่เราไปทิ้งที่วัดนะคะ เพราะถือว่าทำบังสกุล เขาเรียกว่า นี่เราทำเองนะคะ คือทิ้ง แต่ว่าเราพับอย่างดีเลยนะ เปลี่ยนในห้องน้ำแล้วก็เราก็เผื่อชุดของเรา ชุดเก่าของเรา แต่จะอาจจะเป็นแบบชุดใหม่ของคนอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็พับอย่างดีนะคะ แล้วเราก็ ทิ้งไว้ที่นั่นนะคะ ถือว่าชีวิตเราได้เริ่มต้นใหม่แล้ว นั่นเองนะคะ ทุกคน เราทิ้งทุกอย่างเลยนะคะ เสื้อผ้าทั้งข้างนอกข้างในเราทิ้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ตอนข้าม ตอนข้ามฝั่งไป ก็ตอนเราข้ามใช่ไหม เราก็บอกว่าชื่อนามสกุลนะคะ ตึ๊ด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 นะคะ อยู่บ้านเลขที่เดิม อยู่เท่านี้ อยู่เท่านี้ บ้านเลขที่ใหม่อยู่เท่านี้ เท่านี้ บอกอย่างละเอียดนะ มีอุปสรรคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอทิ้งความทุกข์ความโศกความทุกสิ่งทุกอย่าง ให้หลุดพ้นออกไปจากตัวข้าพเจ้าตั้งแต่ตอนนี้วินาทีนี้ บ่นไปค่ะ พูดไปจนถึง จน เอ่อ รถข้ามคลองไปนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนเสื้อ ไปทำอะไรแบบ อะไรก็ได้ค่ะ ชำระหนี้สงฆ์หรืออะไรก็ได้ จากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จไหว้พระไหว้พระประธานก่อนนะคะ แล้วก็พอข้ามรถ พอเปลี่ยนเสื้อผ้าข้ามมา ตอนข้ามมา นี่คือชีวิตใหม่ของฉัน ฉันชื่อตึ๊ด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  นี่คือวันใหม่ของฉัน เป็นวันเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ๆ ความเฮงความปังความรวยจงบังเกิดกับฉัน นับตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้ตอนนี้เท่านั้น อะไรอย่างเงี้ย พูดแบบนี้ แล้วชีวิตคุณจะรู้สึกมันจะมีแบบเหมือนมีแสงสว่างเข้ามาหาคุณนะคะ เราบอกเลยเหมือนมีแสงสว่างเข้ามาเลยนะคะ จงเดินนะคะ The Devil นะคะ คุณได้เดินออกมาจากสิ่งที่มันทำให้คุณเศร้าหมองเห็นไหม คุณทิ้งทุกอย่าง เหมือนที่แม่หมอ อันนี้แม่หมอเปิดแบบหยิบออกมานะคะ The Wheel of Fortune คุณได้ทิ้งความทุกข์ความโศก ทิ้งทุกอย่างออกไปจากตัวคุณแล้วนะคะ เหมือนแม่หมอบอก บางคนถ้าทุกข์หนักๆทำแบบนี้เลยนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเหมือนเราทิ้งตัวของเรา สิ่งที่เป็นไม่ดีอ่ะทิ้งไปกับเสื้อผ้า ไปเลยนะคะ นี่คือเหมือนที่แม่หมอบอก คุณได้เดินออกจากความทุกข์ความสุขความ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เพราะ The Wheel of Fortune นะคะ เปลี่ยนชะตาของคุณไปแล้ว ตั้งแต่วันที่คุณนะคะ ได้ทิ้งสิ่งเก่าๆ สิ่งอัปมงคลนะคะ ดวงชะตาที่ไม่ดีของคุณนะคะ นับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โชคก็จะมานะคะ โชคลาภก็จะมานะคะ แล้วไงต่อคะ มาดูด้านหลังนิดนึง ราชาถือดาบ แล้วก็นะคะ The Sun แล้วก็ห้าไม้เท้า แล้วก็ Judgment เรามาดูต่อดีกว่านะคะทุกคนนะคะ เมื่อคุณได้เป็น The Wheel of Fortune นะคะ คุณเปลี่ยนไปแล้ว ชีวิตชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ The Star ชีวิตใหม่ ทุกคน ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ๆ นี่ The Star คือความใหม่ The Star คุณเข้าใจคำว่า The Star ใช่ไหมคะ ใครๆก็อยากเป็น The Star ดาวดวงใหม่ ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ๆของคุณเข้ามาแล้วค่ะทุกคนนะคะ ใครที่บอกว่าแม่หมอเสียงเบา แม่หมอนี่เป็นคนตัวเล็กแต่เสียงเสียงสูงมากเลยนะคะ เสียงเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียงดังมาก ไม่ต้องใช้ไมค์เวลาสอนนะคะทุกคน อันนี้ก้าวใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้วนะคะ ชีวิตนี้สี่เดือนนี้สี่หลังหลังนี้นะคะ คุณจะปังปุริเย่เลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ความนะคะ ห้าดาบนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณเผชิญมา The Star กว่าคุณจะผ่านตัวตัว กว่าคุณจะผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะ มันมีทั้งดีและร้ายนะคะ สิ่งที่คุณแบบ คุณเหมือนแบบ ผีเสื้อที่มันเป็นหนอนผีเสื้อยังไม่เป็นผีเสื้อ ตอนนี้คุณกำลังจะออกจากตัวหนอนผีเสื้อนะคะ The Star ราชินีถือเหรียญ ราชินี คุณจะเป็นเมืองข้างร่ำรวย ราชินีถือเหรียญ <laughs> ทุกคน ทุกคนถ้าไพ่มันออกมาดีอ่ะ ในร้ายมีดี นี่คือห้านะคะ คุณเผชิญทุกอย่างที่ผ่านมา คุณเผชิญปัญหาอยู่คนเดียว คุณไม่กล้าบอกใคร ไม่กล้าบอกพี่บอกน้องนะคะ ไม่กล้าบอกแฟนของคุณ เพราะว่านะคะ คุณไม่อยากให้ทุกคนเศร้ากับคุณนะคะ คุณก็เลยเก็บไว้คนเดียวนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวค่ะ มีปัญหานะคะ ทางที่ดีที่สุดปรึกษาใครก็ได้ในครอบครัว เขาหาทางออกให้คุณได้ เราจะพูดเสมอ เพราะเราเคยเจอกับตัวเองนะคะ สุดท้ายถึงเราไม่มีพ่อไม่มีแม่นะ แต่พี่สาวเราก็คือแม่คนหนึ่งของเรา โอ้ย จะเซนซิทีฟ ยายแหลมจะเข้ามาในตัวเราอีกแล้วทุกคน แป๊บหนึ่งนะ เราอึบก่อน ถ้าพูดเรื่องพ่อเรื่องแม่เราจะเซนซิทีฟมาก ได้ แล้วยายแหลมก็จะเข้ามา <laughs> นะคะมาค่ะ ไม่พูดแล้วนะคะ การเงินเป็นเศรษฐีเลยจ้า เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนเลยค่ะ เป็นเศรษฐีนี่ชั่วข้ามคืน เป็นอาอ่าเป็นอาสวนะคะ ข้ามคืนเลยนะจ๊ะ ชีวิตคุณสาธุเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ รางวัล รางวัล <laughs> ทุกคน แม่หมออาจจะอ่านไพ่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ แต่ถ้าใครตกใจหรืออะไรเนี่ย ให้กดไลค์ไว้ก่อน แล้วตอนเช้าค่อยมาฟังนะคะ นะคะ บางคนที่เข้ามาใหม่ ยัง ยังไม่รู้ว่า ไม่ใช่แสดงนะทุกคน แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าไพ่มันดีๆอ่ะ คือเราลุ้นไปกับทุกคนอย่างเงี้ย ทุกคน แล้วพอมันดีอย่างเงี้ย เราก็กรี๊ดออกมาเหมือนเนี้ยนะคะ อืม แต่ถ้าใครรับไม่ได้ก็ เราจะปรับปรุงนะ แต่เราก็จะพยายามลด ลดนะคะ นะ นะคะ ถือว่ามาบอกแม่หมอมาสอนแม่หมอให้ระวังตัวนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นครูของแม่หมอก็ได้นะคะ ว้าย ความสุข รางวัลคือความสุข ความมั่งคั่งร่ำรวยในปีนี้แน่นอน เพราะ The Wheel of Fortune สิ่งต่างๆ อุปสรรคปัญหามากมาย ได้ปรับเปลี่ยนไปแล้วคุณจะมีความสุขมากนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ มันอยู่ในภพตัวเนี้ย ภพวินาศ วินาศคือศัตรู วินาศคือการงานของคุณ แล้วศัตรูของคุณได้หนีคุณไปหมดแล้ว ชีวิตของคุณนับจากนี้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ ตอนนี้อนาคตของคุณในไม่ช้านี้คือเศรษฐีดีๆนี่เอง แล้วการงานของคุณก็จะมีทางเลือกโอกาสให้คุณเลือกมากมาย บางคนได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยนะคะ บางคนเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเลย บางคนเป็นตึ๊ดๆๆดังๆเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นเดอะสตาร์ขนาดนี้ ดาวดวงใหม่จะเจิดจรัส ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ คุณเห็นผู้พันเชสเตอร์ไหมคะ เค เอฟ ซี อ่ะ เขาล้มมาแล้วกี่หลายรอบจนเขาแบบ เขาไปเสนอขายไก่ตอนอายุหกสิบนะคะ ไปขอแบบให้คนอื่นมาหุ้นกับเขา เขาพยายามแบบ คุณต้องอ่านประวัติผู้พันเชสเตอร์ที่เป็นเจ้าของ เค เอฟ ซี อะค่ะ เขาล้มละลายหลายรอบนะคะ ไม่มีใคร take care หรือสนใจเขาเลย แต่เฮือกสุดท้ายของเขา เขาก็เดินทางไปนะคะ แบบไปขอความช่วยเหลือให้คนมาสนับสนุนเขาอะ นั่งรอเฝ้ารออะไรเงี้ย เห็นไหมคะ กว่าเขาจะเป็นผู้พันเชสเตอร์ตอนอายุหกสิบนะคะ เห็นไหมลุงแกท้อนะคะ ให้นึกถึงเม็ดเลือดขาวของคุณนะคะ จำไว้นะคะ ถ้าท้อให้นึกถึงเม็ดเลือดขาว ให้นึกถึงน้ำเหลืองของพ่อที่ทำให้เราเกิดมา ให้นึกถึงนะคะ เลือดที่แม่ให้เรานะคะ แล้วคุณจะมีความสุขนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะทำให้คุณเป็นคนที่เป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่ทรงพลังในโลกนี้ขาดคุณไม่ได้นั่นเองนะจ๊ะ นะคะ ความเบื่อหน่ายนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณเซ็งๆ ไม่เป็นไรค่ะ มาฟังแม่หมอแล้วคุณจะหายเซ็ง หรือว่าไปฟังบอดแคสต์ก็ได้นะคะ บอดแคสต์ได้นะ หรือว่าฟัง ไปเล่นกับเด็กน้อยอ่ะ ที่เขาแบบว่ามีพลัง energy เยอะๆอะค่ะ แล้วคุณจะมีความสุข แล้วคุณจะได้รับพลังที่เป็นพลัง energy ดีๆนะคะ การท้าทายนะคะ ชีวิตมันต้องมีการท้าทาย ถ้ามันชีวิตมันมีแค่แกงจืดมันก็ไม่อร่อย ชีวิตเราจะต้องมีต้มยำ มีแกงป่า มีผัดฉ่า แบบนี้ค่ะ มันถึงจะอร่อย นี่แหละค่ะ ความท้าทายชีวิตคนเรานะคะ ให้มองชีวิตคนเราเหมือนอาหารที่คุณชอบ ถ้าคุณกินแกงจืดทุกวัน มันก็ไม่ท้าทาย คุณต้องกินเผ็ดๆ ส้มตำ อะไรแบบนี้นะคะ ชีวิตคุณจะเป็นแบบนี้ละค่ะ นะคะ และ อุ๊ย ทุกคน <laughs> เงินสิจ๊ะนะคะ คุณจะโสดสวยและรวยมาก คุณจะหล่อและเป็นเจ้าสัว เมื่อคุณเป็นเจ้าสัว เมื่อคุณร่ำรวยแล้วนะคะ อะไรก็เนรมิตได้ ความท้าทาย ความทะเยอทะยานของคุณนี่แหละค่ะ มันจะนำพาให้คุณมีความมั่งคั่งร่ำรวย มีบ้าน มีรถ มีทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือรางวัลแห่งความสุขของคุณนะคะ นะคะ มาจ้านะคะ The Sun ตึง <laughs> ทุกคนจำได้ไหมที่บอกว่าถ้าออก The Wheel of Fortune มาแล้วออก The Sun นี่คือแบบสุดๆแล้วนะ <laughs> แล้วก็ออกจริงๆนะคะ ทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชีวิตนะคะ คุณได้ปรับเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ชีวิตที่ดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ เงินทองนะคะ นี่คือ สิ่งที่มีค่า The Sun ชะตาของคุณได้ปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ พลิกร้ายกลายเป็นดีจากคน จากคนที่เศร้าตม จากคนที่คิดมาก คุณจะเป็น positive thinking จากคนที่เป็น negative negative ก็คือคิดลบตลอด แต่ positive ก็คือการคิดบวกนะคะ คิดบวกนะคะ ในทางที่ดีนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะมาหาคุณ เงิน งานก็มา ยิ่งทำงานเยอะ ยิ่งได้เงินเยอะ แปดเหรียญคือการทำงาน งานจะเข้าหาคุณ งานเข้ามารัวๆ งานคือเงินนะคะ งานคือเงิน เนี่ยค่ะ คุณจะต้องทำงาน ทำงานเยอะๆ ไม่ต้องกลัวเหนื่อยนะคะ งานที่คุณชอบมันมันจะไม่มีคำว่าเหนื่อย เหมือนแม่หมอเนี่ย แม่หมอชอบอ่านแบบนี้ แล้วก็ใช้ใช้จิตวิทยาสอนคนอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอชอบแบบนี้มาก แล้วแม่ถามว่าแม่หมอเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย โคตรสนุก โคตรมีความสุขเลยทุกคน อะไรที่มันมีความสุขมันสามารถ บางทีเราก็ไม่ได้หวังเงินนะคะ แต่เงินมันจะเข้ามาหาเรา อย่างสอนจิตวิทยาอย่างเงี้ย เราหนึ่ง เราได้ความภาคภูมิใจ ได้ถ่ายทอดให้คนอื่นที่เขาแบบ เนกาทีฟเยอะๆ แบบว่าอะไรกับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ากับคนรักอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคนที่ไม่มีคนรัก พอเขาได้คุยกับเราใช่ไหม แล้วเขาก็ได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่าง มันก็เลยทำให้เขาได้ปลดล็อกเรื่องบางเรื่องได้ โดยที่บางทีแฟนเขาก็ช่วยเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอถึงชอบงานนี้ไงคะนะคะ งานคือเงินเงินคืองานนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ The Sun The Wheel of Fortune ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โชคก็มานะคะ โชคลาภมาแล้วจ้านะจ๊ะ อุ๊ย ไพ่ปิดท้าย ไพ่ปิดท้ายคือนะคะ ตำแหน่งงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ ไม่มีความขาดแคลนอีกแล้ว นี่คืองานนะคะ ตำแหน่งงานใหม่ๆ เป็นงานที่ท้าทาย คุณจะได้รับตำแหน่งคือเป็นเจ้าของกิจการเลยนะคะ เพราะว่าคุณจะเป็นลูกน้องใครไม่ได้หรอกค่ะ แล้วคุณจะมีบริษัทเป็นของตัวเองในอีกไม่ช้านี้นะคะ เพราะนะคะ เป็นราชาถือดาบและราชาถือไม้เท้า คุณมีทั้งความเก่งบู๊บุญนะคะ ชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คนที่เป็นผู้หญิงคนที่มีคู่เข้ามานะคะ ผู้ชายนะคะ ผู้ชายแฟนคุณก็จะเป็นคนรักเดียวใจเดียว ไม่ต้องหึงหวงนะคะ คุณผู้หญิงที่เข้ามาดูนะคะ แต่ถ้านะคะ และมาดูกันค่ะ ไพ่ความเบื่อหน่าย ไพ่ใบแรกเจอเลย ตอนนี้คุณผิดหวังกับเรื่องบางเรื่องนะคะ ตัวตนของคุณผิดหวัง คุณตัดสินใจอะไรไม่ออกไง คุณมีความลังเลนะคะ แต่ว่า The Death มันจบแล้วนะคะ มันจบแล้ว บางสิ่งบางอย่างนะคะ ความเป็นกังวลของคุณ คุณก็ยังเป็นกังวลถึงคุณเข้ามาดูแม่หมอ คุณก็ยังไม่ตื่นรู้เท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่ามันมีปัจจัยบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณยังไม่ตื่นรู้นะคะ เพราะว่าคุณเจอมาเยอะ คุณเจอมาหนักนะคะ คุณไม่กล้าบอกใคร เอาง่ายๆ บางทีเงินแทบไม่มีติดกระเป๋าเลยนะคะเนี่ยนะคะ แล้วความเบื่อหน่ายความเซ็งมันไม่ได้ดั่งใจ คิดว่า เอ้ย ถ้าเราตัดสินตรงนี้ คุณเป็นคนที่โลเลตัดไม่กล้าตัดสินใจนั่นเองนะคะ แต่ทุกอย่างโชคชะตามันกำหนดไว้แล้วอะ ทุกคน อันนี้เราเลือกเชื่อเรื่องโชคชะตามากนะคะ โชคชะตามันกำหนดไว้แล้ว ยังไงมันสมมุติว่าคุณอยากจะรวยแค่ไหน แต่โชคชะตามัน มันจะจะให้คุณไปเป็นลูกจ้าง มันก็ต้องเป็นลูกจ้าง แต่บางคนออกมาแล้วอะ แป๊บเดียวก็รวย อย่างเงี้ยค่ะนะคะ บางคนอะประสบความสำเร็จเร็ว บางคนประสบความสำเร็จช้า มันขึ้นอยู่กับโชคชะตาและช่วงเวลา timing นะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จวันนี้ คุณก็สู้ต่อไป เพราะว่าวันนี้นะคะ ถามบอกว่ามันไม่ใช่วันของเรา แต่พรุ่งนี้มันคือวันของเรา และวันต่อๆไป มันคือวันของเรานะคะ การที่เรานะคะพ่ายแพ้หรือยังไม่เจอสิ่งที่ดีเหมือนกับคนอื่น แสดงว่ามันยังไม่ถึงเวลาของเราให้พูดแบบนี้นะคะนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขค่ะ เพราะขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ ขึ้น The Wheel of Fortune ขอดูไพ่ใหญ่ๆ คุณจะได้รางวัลนะคะ การเงินมาแบบเฟื่องฟูเลย ราชินีถือเหรียญนะคะ เก้าเหรียญ มั่งคั่งไหมล่ะ มั่งคั่งไหมล่ะ มั่งคั่งไหมล่ะนะคะ การงานของคุณตัวตนของคุณคือราชานะคะ แล้วชีวิตใหม่ The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune แล้ว The Sun แล้ว The Star นะคะ นะคะ The Star นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้ว The The Star นะคะ แล้วก็ราชาถือไม้คุณชอบนะคะ งานท้าทายมาเจอ แล้วคุณจะได้รับความสุขนะคะ คนที่แต่งงานแล้วก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มีเหรียญ คุณเป็นคนเก่งนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูคุณนะ นะคะ การงานคุณเฟื่องฟูแน่นอน การงานคุณเฟื่องฟูแน่นอน เพราะว่าคุณต้องเป็นเจ้าของกิจการให้ได้ นี่คือเป้าหมายของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร สิ่งดีๆ งามๆ เปลี่ยนไปแล้วค่ะ จะเปลี่ยนเข้าสู่ความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะ The Wheel of Fortune แล้ว The Sun ดวงคุณเปิดแล้ว ชะตาคุณเปิด ขึ้น The Wheel of Fortune เสร็จ ขึ้น The Sun นะคะ นี่คือดาวดวงชีวิตใหม่ของคุณ และคุณจะเจิดจรัสเป็นถึงเท่าแก่นะคะ แล้วความสุขเงินก็เข้ามาเห็นไหมคะ ลาภยศทุกอย่างเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นจงภูมิใจกับตัวเองนะคะ แรนดอมนี้เป็นแรนดอมค่ำคืนที่มีความสุขมาก ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ